สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกๆคนเลย วันนี้เกลก็มาเล่นกับชาว เอฟ ซี ช่องนะคะ ก็มีชาว เอฟ ซี มาเล่นด้วยนะคะ ระดับตำนาน เจ็ดแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อย ถ้วยนะคะ คุณชัยนะคะ รู้สึกว่าจะเคยเล่นกันแล้วนะคะ สองถึงสาม อี พี เนาะ น่าจะจำไม่ผิด โอ้โห โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วเหรอ ว้าย ทำไมหายไปนาน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วเหรอ แทบช็อกนะคะ แทบช็อก มา เรามาสู้กันกับตำนานนะคะ จะเย็นแค่ไหนก็รอชมและกัน นั่น แค่เริ่มต้นก็หนาวแล้วนะคะ เกลหนาวแล้วโห แทบจับลูกไม่ได้เลยอะ โอ้ย เยอะ เยอะ วุ่นวายเยอะเลย อ้าว ไปลุยต่อ ลุยต่อ ว้าย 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 อ้าว ปึ้ง ไป ไป โหยดีนะ เขายังเล่นแบบ นิ่งๆนะ แต่ก็ โอ้ย เอาแล้ว โอ้ย หนึ่งร้อยสิบสอง ซี เอ็ม เม็ดส้ม สามสิบ เดี๋ยวเกลจะอัดเม็ด ยันเม็ดส้มเลย แต่ไม่รู้มันคงอัดได้มั้ง เพราะว่าตอนนี้เกลตันที่ ยี่สิบ สีม่วง เกลต้องสะสมมัดเค ห้า ห้าตัว ศูนย์หนึ่ง ไปต่อ เล่นกับ เอฟ ซี บางทีอะมีช็อตขำเยอะเลย ตลกอะ อ้าว กอดลูก กอดลูกไว้ เยอะๆ ไป อ้าว อ้าว ไปไปไป โอ้ย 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 อยา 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 เอ้ย โอ้ย ทำไมตัวเขาแบบ โห พลังเยอะมากเลยอะ ไปร้อยสิบสองแล้วอะ แล้วเมื่อไหร่เกียวจะอัดได้อย่างนี้เนี่ยเนาะ อีกสักพักเลยแหละ โอ้คนนี้ขนาดอยู่หน้าโกนะ <laughs> นี่เกลอยู่หน้าโกนะเนี่ย เอายิง ยิง โอ้ย เฮ้ย เศร้าใจจุงเบย นี่ให้เล่นอัตโนมัติหรือเปล่าเนี่ย คือปล่อยอัตโนมัติใช่มั้ย ไป ไป ไปต่อ ไปต่อ แพ้นะคะ แมตช์ที่หนึ่งแพ้ ศูนย์สอง ไปต่อ ลุยต่อ ลุยต่อ แต่เกลเชิญอีกนะคะ เพราะว่าเผื่อไม่รู้นะคะว่าเล่นกี่แมตช์ ไปต่อ ไปเลย ไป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  โอ้ย อะไรกันเนี่ย เกียวไม่ยอมนะ เอาแหละ เอาแหละ เหมือน เหมือน เอฟ ซี เราออมมือให้อย่างงี้ก็ไม่รู้อ่ะ เขาปล่อยเล่นอัตโนมัติหรือเปล่าเนี่ย ออมมือให้ใช่ไหม เหมือนแบบลูกบอลแบบว่า ชิลมาก มาเดินแบบกันว่างั้น เขาปล่อยชิลมากเลยทุกคน อ่ะ ว้าย โอ๊ย เขาออมให้แน่เลยอ่ะ เอฟ ซี ออมให้เกลใช่ไหม คือระดับตำนานแล้วไม่น่า ไม่น่านิ่งแบบนี้ใช่ไหมล่ะ นี่เหมือนแบบยืนเฉยๆ นี่ เห็นไหม เขาออมมือให้แน่ๆ เอายิงยิง โป๊ะ เย้ เข้าแล้ว พี่เบคแฮม เข้าแล้ว เอฟ ซี ออมให้แน่นอนแบบนี้ ออมให้ชัวร์ แน่ๆเลย เกลหนึ่งศูนย์แล้วเกลนำแล้ว ว้าย เกลต้องชนะนะ เพราะว่าภารกิจเกลอะยังไม่ผ่านเลยที่ว่าชนะวันเนี้ย เกลต้องทำให้ชนะ อย่า อย่า อย่านะ อย่านะ อย่า ว้าย ไป ไป เกลต้องชนะนะ ขอชนะเหอะ อย่า อย่าทำแบบนี้ เคลียร์ไปเลย ไกลๆ เย้ เกลชนะ เดี๋ยวเกลไปเก็บภารกิจจับก่อนนะคะ เพราะเกลต้องชนะ ภารกิจเกลต้องชนะ เย้ นี่ไง ภารกิจเกลชนะแล้ว เย้ ขอบคุณนะที่ทำให้เกลชนะน่ะ เป็นแพ็คภารกิจประจำวันนะ ได้ของ อ้าว ต่อแมตช์ที่สามนะคะ ต่อแมตช์ที่สามนะคะ กับระดับตำนานนะคะ เกลว่าออมมือให้เกลแน่เลย ยังไงคอมเมนต์บอกเกลด้วยนะ ออมมือให้เกลใช่ไหม ปกติเกลต้องเยินสิ เกลจะชนะได้ยังไง แต่เมื่อกี้เกลเก็บภารกิจไปแล้วแหละ นั่นไงเกลว่าแล้วเขาต้อง ออมให้แค่เกลแน่เลยอ่ะ ทำไมก็ว่าทำไมเขานิ่งจังเหมือนเดินแบบ ปึ้ง ว้าย ว้ายเกลไม่ยอมนะเกลไม่ยอม กองหลังเกลก็ดีอยู่นะ วาย เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ เตะไปไกลๆนะจ๊ะ <laughs> กองหลังเกลไม่ยอมนะ ไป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  จูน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  เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะว้าวเข้าไปแล้ว โอ้ร้อยสิบเอ็ดทียังหล่ออ่ะนักเตะคนนี้หล่อมาก ว้าย อืม ลุย นี่แน่ อ้าว ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ Fc CHAI C H A I นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ น่ารักสุดๆเลย ไม่รู้รู้สิ เหมือนออมมือให้เกลยังไงก็ไม่รู้อะ เหมือนเล่นแบบนิ่งๆเบาๆ ก็ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ ไว้เล่นกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ชอบลีกจังเลย เค เอฟ ซี วันอังคาร ชอบมาก